โอเค โอเคสวยไหม แต่ว่านิดหน่อยมืดนะคะ ต้องทำยังไงให้มันสว่างสว่าง อ๋อこれนี่ไง ครั้งแรก อ่ะこれねอืม สวัสดีค่ะทุกคน ตอนนี้พี่กุ้งอยู่ที่ถนน Hanamikoji นะคะ เป็นย่านเมืองเก่านะคะแบบตอนกลางคืนคนก็จะมาทานอาหารนะคะ มาดื่มมากินมาดูเกอิชาอะไรอย่างนี้นะคะ แนะนำให้มาตอนตั้งแต่6 โมงเย็นเป็นต้นไปนะคะ นี่นะคะ เรามาจากถนนชิโจนะคะ แล้วก็เดินมานะคะ รถผ่านได้นะคะ วันนี้เราจะโชคดีเจอเกอิชาหรือเปล่านะ เพื่อนๆยังไม่เข้ากันมาเลยนะคะ ใครมาเกียวโตแนะนำให้มาเดินย่านกิออน แล้วก็ที่ถนน Hanamikoji นะคะ อันนี้อ่านว่าเรียกว่าถนนฮานามิโคชินะคะ สองฝั่งก็จะเป็นแบบเขาอนุรักษ์ไว้นะคะ เป็นแบบเรือนไม้นะคะ แนะนำให้มาทานอาหารเย็นนะคะ แล้วก็มาเดินเที่ยวที่ Hanamikoji นะคะ
都会有。那边这边都不能照，他们还不是。
ตึกนี้ก็เป็นสัญลักษณ์ของ Hanamikoji นะคะ ใครมาต้องมาถ่ายรูปกับตึกนี้นะคะ <laughs> เป็นร้านอาหารนะคะ วอล์กไปนิดหน่อยนะคะ พี่กุ้งถ่ายจับภาพมุมสูงให้นะ นี่ก็จะเป็นร้านอาหารนะคะ สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Hanamikoji นะคะ เป็นย่านเมืองเก่านะคะ อายุเป็นร้อยๆปีแล้วนะคะ เขาก็อนุรักษ์ไว้นะคะ สองฝากฝั่งก็จะเป็นร้านอาหาร ร้านเหล้า ร้านขนม อะไรอย่างนี้นะคะ แล้วก็บางร้านก็จะมีการแสดงของเกอิชาไมโกะด้วยนะคะ นักท่องเที่ยวก็จะชอบมาทานข้าวที่นี่ แล้วก็ตามด้วยการเดินเล่นนะคะ อากาศเย็นๆนะคะ คืนนี้ฟ้าปลอดโปร่ง อากาศเย็นนะคะ หนาวนะคะ ประมาณ 9 องศานะคะ แน่นอนเกียวโตก็ขึ้นชื่อว่าเป็นเมืองหลวงเก่านะคะ อายุเป็นพันๆปีนะคะ แล้วก็จะมีย่านแบบเมืองเก่าแบบนี้อยู่ทั้งหมด 5 ย่านนะคะ ก็จะมีกิออน Hanamikoji นะคะ แล้วก็จำชื่ออีก 3 อันไม่ได้ค่ะ ชื่อยาวมากเลยค่ะ แต่พี่กุ้งไปทั้งหมด 5 เมืองเก่าแล้วนะคะ ไปมาทั้งหมดแล้ว ตอบได้เลยว่าที่ Hanamikoji จะสวยที่สุดนะคะ แล้วก็ตามด้วยกิออนนะคะ ถ้าตอนกลางวันก็จะสวยไปอีกแบบหนึ่งอะนะคะ แต่แนะนำให้มาตอนกลางคืนนะคะ หรือว่าพลบค่ำอะไรอย่างงี้นะคะ ก็ใส่ชุดกิโมโนมาถ่ายรูปได้นะคะ แล้วก็มาทานข้าวนะคะ ตึกนี้อาคารนี้ก็มีชื่อนะคะ ใครมาต้องมาถ่ายรูปกับตึกนี้นะคะ เป็นร้านอาหารแต่ว่า เขาเรียกอะไรนะคะ เขาจะเด่นในเรื่องของว่ามีต้นไม้บนชั้น2ด้วยอย่างนี้นะคะ ตึกนี้นะคะ ถ้ามาต้องมาถ่ายรูปนะคะ เป็นเขาเรียกว่าแลนด์มาร์คของ Hanamikoji นะคะ อือฮึ ค่ะ เป็นคิโมโน แล้วก็ยูกาตะ rental นะคะ Oh no for sale only ขายอย่างเดียวนะคะ ไม่ได้ rental นะคะ เพื่อนๆเห็นโคมไฟไหมคะ โคมไฟแดง อันนี้คือสัญลักษณ์ของ ตรอก Hanamikoji นะคะ อือฮึ นาริงมีร้านขายกิโมโนด้วย เพิ่งเคยเห็นว่าในนี้มีร้านขายกิโมโนด้วย แต่เราไม่เข้าไปนะจ๊ะ จะดูบรรยากาศรอบๆ อือฮึ ใครเนี่ย ลูกค้าพี่กุ้ง ดูอยู่หนึ่งคน <laughs> โทชิซังหรือเปล่าเอ่ย
Because that's an China. There's an ongoing party there. It's an ongoing party there. That's why they are delivering food.
<laughs> น้ำใสยังไม่เลิกโรงเรียนค่ะ ยังไม่ finish school กลับบ้าน1 ทุ่มไทยแลนด์ เฮ้ยซอยนี้เราเคยเข้าไปถ่ายรูปตอนนี้เขาไม่ให้ถ่ายแล้วเนี่ย สังเกตว่าสถานที่ซอยต่างๆนะคะ เขาจะมีสัญลักษณ์ของเขา นี่เป็นสัญลักษณ์ของ Hanamikoji นะคะ ใ
Kdo ti je to rekel? Aha, ok, kul. V redu, pol pa urediva, čim se vrnem. Nič. Emi, da sta na vezi, jaz zdaj hitim.
นี่ร้านอะไรเอ่ย
10 od 10, pivo
หอมเชียว
fenomenalno, vse dobro, vse, vse na povprečno. Ni stvari, ki je slaba, morska hrana vrhunska.
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ Hanamikoji นะคะ
Zdaj ti bom pokazal pač ful.
เป็นตรอกเมืองเก่านะคะ
Ne, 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 ko je na izbiro toliko restavracij, pa vse, vedno po restavracijo pridem za jutro.
นักท่องเที่ยวเยอะใช่ไหม
被人家仙人跳说她怀孕。
ร้านนี้มีการแสดงของเกอิชาด้วยนะคะ นาไมโกะด้วย นานี้นี่ hotel เนี่ย
อืม
น่าจะแพงมากๆ hotel อยู่ในนี้ แต่ชื่อภาษาฝรั่งฝรั่งค่ะดาริง ไปไหนนะคะยาสกะ เดี๋ยวเราจะไปยาสกะกันต่อนะคะ เวลาไลฟ์แล้ว walk มัน move ไม่โอเค เดี๋ยวไปจบที่หน้าปากซอยนะคะ ทำไมเขามาอยู่มืดๆ <laughs> ทำไมเขามายืนกันอธิบายกันมืดๆ <laughs> นักท่องเที่ยว ต่าง ชาวยุโรป <laughs> ทำไมไปอธิบายกันมืดๆ <laughs> หนาว ขนมไหม ร้านนี้คนเยอะจังค่ะ รอคิวอัพ เดี๋ยวลูกค้าก็กลับมาดู ย้อนดู ดูสิ โอเค ตอนนี้เรากำลังจะเดินจาก Hanamikoji ไปยาสกะจินจะนะคะ ยังไงต้องขออนุญาต ปิดไลฟ์ก่อนนะคะ เพราะเราจะเดิน โอ้ไมโกะ โอ้ยไมโกะถ่ายรูปไม่ทัน เมื่อกี้เจอฮะ ไมโกะนิดนึง ทำไมอ่ะ ไมโกะ เข้าไปทำงานนะคะ แต่ลิงเมื่อกี้เจอไมโกะด้วย ไมโกะเข้าไปตรงนั้นอ่ะ ใช่ ไปทำงานเข้าไปตรงในซอยนี้
อุ้ย
กุ้งถ่ายไม่ทันเห็นแบบๆเขาลงแท็กซี่ <laughs> เรารอไมโกะก่อนไหม กี่โมงแล้วอะ6 โมง 1 ทุ่ม <laughs>
ฮะ
<laughs> แฟนตามไมโกะไปแล้วนะคะ <laughs> ตามไปถ่ายรูปไมโกะนะคะ ไมโกะเกอิชานะคะ ก็จะมีจำนวนเยอะที่เกียวโตนะคะ ก็จะแบบ ซึ่งหลายคนคิดว่าไมโกะเป็นแบบนั้นหรือเปล่า จริงๆไม่ใช่นะคะ ไมโกะหรือเกอิชาเป็นศาสตร์ชั้นสูงอะนะคะ ซึ่งเขาต้องเรียนนะคะ ถึงจะเป็นไมโกะและเกอิชาได้ ซึ่งฝึกหนักมากๆนะคะ ทั่วทั้งญี่ปุ่นนะคะ มีเกอิชาที่ขึ้นทะเบียนแล้วเป็นหลักแค่แบบหลักหมื่นเองอะนะคะ ถือว่าไม่เยอะเลยนะคะ แล้วก็ค่าตัวไมโกะเกอิชานะคะ อย่างถ้าเก่งๆมีชื่อเสียงก็แบบ เป็นล้านเลยนะคะ ปีหนึ่งรายรับก็หลายหลายล้านเลยค่ะ เปรียบเสมือนดาราเลยอะนะคะ แล้วก็มาที่เกียวโตอะค่ะ อย่างถ้าเราเห็นไมโกะกับเกอิชา เราห้ามไปแตะตัว ห้ามขอถ่ายเซลฟี่อะไรเงี้ย ทำไม่ได้นะคะ ถือว่าไม่ให้เกียรตินะคะ เราก็แบบถ่ายรูปเขาได้ แต่ว่าห้ามแบบไปขอถ่ายส่วนตัวอะไรเงี้ยค่ะ ไม่ได้นะคะ เจอไหมคะ เข้าไปที่ออฟฟิศแล้ว เข้าไปร้านอาหารแล้ว โอเค อย่างนั้นวันนี้ขอปิดไลฟ์แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยวจะต้องเดินบนถนนใหญ่ เสียงอาจจะดังนะคะ เดี๋ยวเดินไปเจอกันที่ยาสกะจินจะนะคะ แล้วเจอกันอีกครั้งค่ะ สวัสดีค่ะ โอยาซึมินะไซ